วันนี้ Soft Spoon ขอเสนอวิธีการอุ่นอาหาร ซึ่งสามารถทำได้ 2 วิธี ได้แก่ การใช้หม้อนึ่งอาหาร หรือเตาไมโครเวฟกำลังไฟ 800 วัตต์ ขอแนะนำให้ใช้หม้อนึ่งอาหาร เพราะสามารถรักษาความชุ่มชื้นของอาหารได้ดีกว่าการใช้เตาไมโครเวฟ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วนำอาหาร Soft Spoon ออกจากช่องฟรีซ เปิดฝาเล็กน้อย แล้วนำไปอุ่นในหม้อนึ่งประมาณ 13-15 นาที เพียงเท่านี้ก็พร้อมอร่อยกับ Soft Spoon ได้ทันที สำหรับการอุ่นอาหาร Soft Spoon ด้วยเตาไมโครเวฟ ควรใช้กล่องนึ่งสำหรับเตาไมโครเวฟโดยเฉพาะ ซึ่งมาพร้อมถาดใส่น้ำ เนื่องจากการนำถ้วยอาหารเข้าไปอุ่นโดยตรง อาจทำให้อาหารสูญเสียความชุ่มชื้น แห้งกระด้างยิ่งขึ้น และรสจัดกว่าปกติ ก่อนอื่นเติมน้ำลงในถาด แล้วนำอาหาร Soft Spoon ออกจากช่องฟรีซ เปิดฝาเล็กน้อย วางลงในกล่องนึ่งอาหาร ปิดฝากล่องนึ่ง แล้วนำไปอุ่นด้วยความร้อน 800 วัตต์ นาน 5-8 นาที ขึ้นอยู่กับประเภทของอาหาร จากนั้นก็พร้อมอร่อยกับ Soft Spoon ได้ทันที สำหรับการอุ่นอาหาร Soft Spoon ไม่แนะนำให้นำอาหารจากช่องฟรีซมาพักไว้ในช่องแช่ธรรมดาล่วงหน้าเป็นเวลานานๆ เพื่อลดระยะเวลาในการอุ่นอาหาร เนื่องจากอาจส่งผลต่อความสดใหม่และคุณภาพของอาหารได้ คำแนะนำในการเก็บรักษา สามารถเก็บในตู้แช่แข็งที่มีการควบคุมอุณหภูมิคงที่ที่-18 องศาได้นาน 6 เดือนนับจากวันที่ผลิต และเก็บในช่องฟรีซตู้เย็นทั่วไปได้นาน 3 เดือนนับจากวันที่รับสินค้า สำหรับอาหารที่อุ่นแล้วไม่ควรนำกลับไปแช่แข็งใหม่ และควรรับประทานให้หมดภายในมื้อเดียว อาหาร Soft Spoon ให้ทั้งคุณค่าทางโภชนาการ ความปลอดภัย รสชาติที่ถูกปาก และความสุขในการรับประทาน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเรา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาการเคี้ยวหรือกลืน ทั้งเด็ก ผู้ใหญ่ และผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นวัยที่ควรให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของอาหารมากเป็นพิเศษ Soft Spoon เพราะอาหารคือความสุข